ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาตามเวลานิวยอร์กสหรัฐอเมริกานายดอน ปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้หารือกับนายหวังอี้ มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนระหว่างการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 77 ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้หารือติดตามประเด็นความร่วมมือทวิภาคีในหลายประเด็นขณะเดียวกันจีนได้ยืนยันสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคของไทยด้วย นิด้าโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 3/2565 โดยถามถึงบุคคลที่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ อันดับ 1 ร้อยละ 24.16 ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ร้อยละ 21.60 นางสาวแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทย ร้อยละ 10.56 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกล ร้อยละ 10.12 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ 9.12 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทย ร้อยละ 6.28 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทย ร้อยละ 2.40 นายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทย ร้อยละ 2.20 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพรรคเพื่อไทย ร้อยละ 2.16 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม ร้อยละ 2.12 นายกรณ์จาติกวณิชพรรคชาติพัฒนา และร้อยละ 1.92 นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พรรคสร้างอนาคตไทยเพราะมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเป็นคนพูดจริงทำจริงมีความน่าเชื่อถือและเชื่อมั่นในการทำงาน นายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงขอบคุณนายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นห่วงพรรคภูมิใจไทยและเป็นห่วงนโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์แจ้งที่มาวลีหลายพรรคจ้องเตะตัดสกัดขาพรรคภูมิใจไทยเรื่องการเมืองล้มกัญชาไม่ได้คิดเองเออเองแต่มาจากนักวิชาการและสื่อมวลชนแนะย้อนมองพรรคของตัวเองเลือดไหลเป็นว่าเล่นสื่อบางสำนักวิเคราะห์จากพรรคระดับประเทศอาจกลายเป็นพรรคจังหวัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรายงานสถานการณ์ด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและการกัดเซาะชายฝั่งของประเทศ พ.ศ. 2564 โดยคุณภาพน้ำทะเลอยู่ในเกณฑ์ดี 75% พอใช้ 22% และเสื่อมโทรม 3% ด้านน้ำมันรั่วไหลและก้อนน้ำมันดินมีน้ำมันรั่ว 44 ครั้งพบจังหวัดระยองและชลบุรีเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงของการเกิดน้ำมันรั่วไหลจากการเดินเรือส่วนที่น่าเป็นห่วงสูงสุดคือขยะทะเลโดยพบมีขยะตกค้างออกจากระบบนิเวศชายฝั่งรวมกว่า 643,987 กิโลกรัม ส่วนใหญ่เป็นขวดและถุงพลาสติก เศษโฟม ขวดแก้ว และพบขยะไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามากที่สุด เฉลี่ย 52.65 ล้านชิ้นต่อปี เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด มีการสั่งอาหารเดลิเวอรี่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปริมาณการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกเพิ่มขึ้นด้วย นางสาวนพวรรณ หัวใจมั่น โฆษกกระทรวง DES เผย 9 เดือนแรกของปีนี้ ได้ปิดกั้นเว็บไซต์ผิดกฎหมาย 4,735 URL เป็นเว็บหมิ่นสถาบัน 1,816 URL ขัดต่อศีลธรรม 1,119 URL พนันออนไลน์ 1,507 URL ลามกอนาจาร 218 URL บุหรี่ไฟฟ้า 58 URL และสลากกินแบ่งเกินราคา 17 URL